สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับพี่ดีม
วันนี้เราจะมาปั้น Milkwalker อีกแล้วค่ะ
โอ้ Milkwalker ที่หัวมันเป็นกล่องนมใช่ปะ
ใช่แล้ว
อ่ะอธิบายก่อนทุกคนนะครับจะต้องปั้น Milkwalker 2ตัว ตัวน่ารักกับตัว
ตัวโหด
ตัวโหด
ตัวโหดก็คือตัวที่มันไม่มีกล่องนมนะคะ ก็คือตัวที่มันแบบพร้อมสู้พร้อมสู้
ที่หัวมันเป็นกลมๆนะ
ใช่
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มปั้นกันเลยตอนนี้เพิ่งเริ่มปั้นตรงไหนเนี่ย
กล่องนมค่ะ
เริ่มปั้นกล่องนมนะครับ
หนูจะทำกล่องนมมาหนูทำไม่เป็น
ตอนนี้ไอซ์เริ่มทำอะไรครับ
ขา
ดีมทำอะไรเนี่ย
ทำกล่องไง เห็นเพิ่งทำกล่องก็เลยจะลอกพึ่ง
โอ้โห ทำกล่องหรือว่าทำลายสมาธิคนอื่นเนี่ย
เรามีตัวอย่างแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมเริ่มเป็นเหลี่ยมแล้ว
โอ้โห ทำไมมันยาวจังอะขาของไอซ์เนี่ย
อ้าวก็คิดว่าให้ทำนี่เลยหนูจะเอาอันนี้เลยตัวเบลเลอร์เลย
ว้าวเอาตัวใหญ่เหรอ
ใช่เรา
แล้วแต่ เฮ้ยไอซ์ทำไมขามันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
รากฐานเราต้องมั่นคง
โอ้โห
เราตัวใหญ่เราก็ต้องรากฐานมั่นคงสิ
นี่นะครับไอตัวที่มันอยู่ในกล่องนี่มันจะเป็นงี้หน้าตาไม่ค่อยน่ากลัวมากแล้วก็ไอตัวที่มันไม่มีกล่องนี่จะเป็นตัวนี้หน้าตาน่ากลัวนะครับตอนนี้นะครับไอจะทำอะไรเนี่ยจะยืนได้แล้วเหรอ
ทดลองยืนก่อน
ตัวมันยังไม่เสร็จเลยอ่ะจะให้มันยืนทำไมอ่ะ
โอ้ยดูดิน้องจะเป็นลมอ่ะเนี่ย
ไหนดูของดีมดีไปถึงไหนแล้วเนี่ย
นี่
เฮ้ยมีตรงนี้ด้วย
นี่ไงมันบุกเข้าไป อันนี้คือเป็นตรงแหว่งๆนะ
แล้วพึ่งอ่ะ
นี่
กติกาห้ามหัวเราะเพื่อนเดี๋ยวตัดคะแนนนะ
ฮุบไป
ตอนนี้นะครับของพี่ไอซ์ก็เสร็จแล้วนะครับตัวแรกนี่ตัวยักษ์ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย
ยืนได้ด้วย
ดูของคนอื่นเขานิดเดียวเองตัวนี้ตัวเบลเลอร์
เรา เรียกคะแนนจากกรรมการไงด้วยการตัวใหญ่ไว้ก่อน
พี่ไอซ์จะเริ่มทำตัวที่สองเลยนะ
ได้
ตัวที่มันน่าโหดนะครับ
ได้เลยค่ะ
อุ้ยของพี่ไอซ์ใส่ขายข้างนะครับเนี่ยแป๊บเดียวอ่ะตัวนี้นะครับจะยืนได้ไหมมาลุ้นกันดีมพี่ไอซ์เขาจะเสร็จตัวสองแล้วนะตัวแรกดีมยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
ดิมทำตาอยู่
ไหน
ดิมจะเอาให้เหมือนของจริงไงนะ
โอเค ดีมจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้
ใช่ถูกต้อง
เอ้ยยืนได้ นี่เรียบร้อยนะครับตอนนี้พี่ไอซ์ทำเสร็จสองตัวแล้วตัวนี้เป็นตัวหน้าโหดนะแขนมันต้องยืนกลางนี้เลยเหรอ
ใช่หน้าโหดไงแขนมันอย่างนี้เลยกางไว้ก่อนอย่า
อ๋อ แล้วมันจะคว่ำแล้วมันจะคว่ำแล้ว เสร็จแล้วตัวแรกของพี่พึ่งนะครับอ้าว นี่ตอนนี้นะครับของพี่ไอซ์ก็ใส่ทั้งสองตัวแล้วเนี่ยทำไมตัวนี้แขนมันกลางเงี้ยแขนมันนกเพนกวินเลย
นี่ไงมันก็พร้อมจกคนแล้วนี่ไงอ้อ
นี่ตัวโหด
อุ้ยตาโบแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ก็ในรูปมันตาโบ
โห เฮ้ยน่ากลัวตัวนี้น่ากลัวนะครับพี่พึ่งก็เลยทำให้มันน่ากลัวดีมเขาไปตัวที่สองกันหมดแล้วเนี่ย
จ้ะ ทุกคนก็ต้องรอดิมหน่อยนะ เพราะดิมตอนนี้ดิมอยู่เชียงใหม่ นิมกำลังจะลงมาแล้ว
โอเคเมื่อกี้พี่เห็นแขนที่ดีมทำแล้วอะ ไหนลองตั้งมันดูดิ
แขนดีเหมือนจริงเหรอเนี่ย
เหมือนนะพึ่งเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนเถาวัลย์อะ
<laughs>
แล้วขามันจะต้องยาวขนาดไหนเนี่ยแขนยาวขนาดเนี้ย
อ้าว
ไอตัวนี้ทำอะไรเนี่ยเอาขาออกทำไมอะ
ต้องเติมเพราะว่าน้องยืนไม่ได้
อ๋อน้องยืนไม่ได้ก็เลยทำให้ขามันใหญ่อย่างเงี้ยเหรอโอ้โห นี่ตอนนี้ของพึ่งเขาเสร็จแล้วนะ2ตัว
เป็นพี่น้องกัน
นี่มายิ้มของเขาเนี่ยเขาเสร็จกันหมดแล้วเนี่ย
ไม่ของมึงเป็นรองเท้าช้าง
ลูกค้าช้าง พี่อย่าเพิ่งตัดสิน กรรมการเขาอาจจะชอบก็ได้ เสร็จแล้วเนี่ยยืนได้ไหมเนี่ย
ยืนได้
Milkwalker กล้ามปูนะครับ
ไม่ใช่กล้ามปู
ใช่ดูกล้ามมันดิตอนนี้พี่ดิมเริ่มอีกตัวนะเริ่มที่กลมๆอย่างนี้นะครับ
อันนี้ได้หัวแล้วนะ
ได้หัวแล้วตอนนี้อีกตัวหนึ่งของพี่ดิมขาดแค่แขนกับขา
แขนกับขาเท่านั้นนะ
ก็จะเสร็จแล้ว
ใช่
มืดพอดี
มืดพอดี
ตอนนี้นะครับพี่ดิมก็ใส่แขนเรียบร้อยแล้ว
นี่
แขนแร
ทันทน
ก ทำไมหน้ามันตลกเนี่ย แต่บอกให้เอาให้มันน่ากลัวไง
น่ากลัวแล้วโหดเนี่ยปากเปื้อนเลือด
หน้าเหมือนปลา
พี่บอกเนี่ยกล้ามดีมันเหมือนกล้ามปูเนี่ย
หน้าเป็นปลาแขนเป็นปู
หน้าเป็นปลาแขนเป็นปูเหรอ
สายพันธุ์ใหม่
ตัวนี้ไม่ต้องขึ้นมาจากทะเลเนี่ย ตอนนี้นะครับเราก็ทำเสร็จกันทุกคนแล้วนะครับนี่ อันนี้เป็น Milkwalker แล้วก็
แบบ
อย่าเพิ่งขำหยุดขำก่อน
พี่ดี มันคือฐานไงถ้าเราอยากให้มันยืนได้เราก็ต้องมีฐาน
ไม่อันเนี้ยมันคือเสริมส้น
อ๋อ
ใช่
คือขามันสั้นไปหน่อยไงยืนไม่ได้เลยต้องเสริมส้น
ก็เลยต้องเสริมโอเคถ้างั้นเราต้องเนี่ยต้องมีตัวดันนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะยืนไม่ได้มีของพี่ไอ้คนเดียวอะ
ไม่ต้องดันเล้
ยืนได
ย
ไม่ต้องดันเลยเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
อย่านะอย่าอันนั้นอย่าแกล้งสิ
เดี๋ยวเราจะให้ทีมงาน DING DONG DAD นะครับเป็นกรรมการที่เรียกได้ว่ามีความยุติธรรมมาก
ยุติธรรม
เลือกมา3คนนะครับเดี๋ยวเราจะมาโหวตกันนะใครได้คะแนนเยอะที่สุดนี้จะเป็นคนชนะไปเลยเป็นคนที่ปั้น Milkwalker ได้สวยที่สุดนะครับในทีมงาน DING DONG DAD ของเรา
ใช่
คนแรกนะครับกรรมการของเราคือคนนี้เลยนี่ พี่อาร์ตนะครับ
ของคุณไอนะครับ
ของพี่ไอซ์ก่อนนะครับให้พี่อาร์ตดูของพี่ไอซ์ก่อนนี่
รากฐานแข็งแรงนะคะเนี่ย
ตัวใหญ่รากฐานดี
ตัวใหญ่รากฐานดี
ตัวเล็กก็รากฐานดี
แต่อันนี้แขนหรือหูครับเนี่ย
แขนไง
อ๋อนี่แขนเนาะ
แขนนี่ไง
อ๋อจะบินส่วนตัวนี้
แล้วก็มาดู
รากฐานไม่แน่นเลยเฮ้ยคอจะตกอีกเหรอ
Milkwalker นี่ของพี่พึ่ง
โอ้ยคนนี้ อาร์มี่วอลเกอร์ตีนกบเหรอเนี่ย
<laughs>
แบบว่า ลงน้ำก็ว่ายได้บนบกก็เดินได้คนนี้
ถ้างั้นเดี๋ยวจะให้อาร์ตเลือกก่อนว่า Milkwalker เนี่ยอาร์ตชอบ
เลือกไม่ถูกเลยอะ
เหรอ
แต่ชอบความมั่นคงหน่อย
เห็นไหม
แล้ว
ตัวแรกเนี่ยจะให้คะแนนกับใครต้องเลือกเลือกไม่ถูกก็ต้องเลือก
ตัวแรก
นั่นก็คือ
ได้แก่
ได้แก่
ได้แก่ อันนั้นแหละ
โห
เท
ของไอซ์ครับ
อาร์ตเลือกของไอซ์นะครับตัวแรก
โดนหลอก
ตัวแรกของ
Milkwalker เดี๋ยวอาร์ตลองดูของไอซ์ก่อน
แขนมันรีบไปเนาะเหมือนเป็นโปลิโอไงไม่รู้
แขนมันรีบเหมือนจะไปไหนนะครับ
เออมันรีบไปไหนวะ
อ่ะ
ไม่จริงๆแล้วของไอซ์ดินน้ำมันหมดเอาไปลงทุนกับตัวนี้หมดแล้ว
อย่าง
เออ
ตัวนี้
งั้นเหรอ
ใช่
เลยไม่มีเหลือ
แบ่งมาก็ได้นะไอ้
มาดูของดีมนี่
โห
นี่คือหน้าโหดแล้วนะ
อันนี้เขาทำแบบสมจริงเลยในเกมตัวมัน
ว้าว
สมจริง
จะแบบเวียนๆไง
ใช่
ต่อไปมาดูของพึ่ง
ไอตัวนี้มันกินข้าวบ้างมั้ยเนี่ย
ตัวนี้เขาเน้นมินิมอล
ตัวกับขานี่เหมือนกันเลย
เห็นป่ะ
ไม่เห็นตัวมันเลยตัวที่ผมเลือก
ตัวที่ผมเลือก
นั่นก็คือ ตัวนี้ครับ
ของพี่ดีมนะครับพี่ต้องให้ดีมได้แหละเพราะดีมนั่งปั้นอยู่ตั้ง2 ชั่วโมง เสร็จคนสุดท้ายเลยตอนนี้นะครับกรรมการคนที่2ก็มาอยู่กับเราแล้วเขาก็คือคนนี้เลยครับตัวแรก Milkwalker เซนเลือกของใครครับที่เซนชอบมากที่สุดของใคร โอ้ยของพี่ไอ นี่กรรมการ2คนเลยนะที่ชอบ Milkwalker ของไอเนี่ย
ใช่ แน่นอน
การทำตัวใหญ่นี่มันช่วยได้จริงๆตัวต่อไปนะจะให้ดูตัวนี้เป็น
รากฐานเรา
Milkwalker ตัวที่ไม่มีกล่องนมอันนี้นะตัวนี้เราจะเน้นให้มันน่ากลัวแล้วก็ของพี่ดีม
โอ้โห นี่มี โอ้โหพี่นี่พี่เสือปากมาอย่างเยอะดูดิตัวดำกว่าตัวอื่นเลยอะดูดิ
แน่นอนชอบปะ ตัวดำปากแดง
แล้วก็ของพี่พึ่งนะตัวนี้เป็นไงน่ากลัวป่ะ
น่ากลัวนะเป็นตาโบ
โอ้
คอนเซปต์เราคือน่ากลัวนะ
ดาโบครับ
ใช่
อ่ะตัวนี้เซนจะเลือกของใครครับ
เว้ย
ได้แล้ว ได้1คะแนน ตอนนี้สรุปคะแนนก่อนกรรมการผ่านไป2คนแล้วไอได้
อืม
พี่ไอได้สอง
2พี่ดีมได้1 คะแนนพี่พึ่งได้1 คะแนน
หนึ่ง หนึ่งคะแนน
นี่นะครับกรรมการคนต่อไปนะครับพี่เฟิร์สเดี๋ยวพี่เฟิร์สจะมาให้คะแนนพี่บอกเลยว่าเฟิร์สนี่คือ
พี่เฟิร์ส
final เลยนะเฟิร์สจะเป็นคนตัดสินว่าใครคือคนที่ปั้น Milkwalker ได้ดีที่สุดของทีมงาน
มา
DING DONG DAD เราแล้วเดี๋ยวพี่จะให้เฟิร์สเลือกตัวแรกก่อนว่าไอ้ Milkwalker ที่มีกล่องนมเนี่ยเฟิร์สจะเลือกตัวไหนดี
ทันทะเล
แทนแทน เลือก
เอาตัวนี้ ดีใจมากเลยอ่ะ
นี่ไง แสดงว่าเท้าหนูสะดุดตาพี่เฟิร์สแน่ๆ
เอ้ย
เสริมส้นเสริมส้นน้องเสริมส้น
เย
น้อง
้
Milkwalker เขาเสริมส้นมา
เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะนี่ที่เป็นตั่วโหดนี่คอนเซ็ปต์คือน่ากลัวของดีมันยิ้มอะ
นี ไม่ของดิม
เออ
ไหน
มีเลือดติดที่ปากเนี่ย
อ๋อ โอเค
หนูนึกว่าไปสัก
ถ้างั้นพร้อมแล้วเดี๋ยวให้เฟิร์สเลือกเลยนะว่าตัวเนี้ยเฟิร์สจะเลือกของใคร
แ
เฮ้ย ทำไมเลือกของดีมเนี่ย
ปากมันแดงดีค่ะ
โอ้โห ก็สรุปนะครับการแข่งขันปั้น Milkwalker ครั้งนี้นะครับคนที่ชนะก็คือพี่ดี
ม
ส่วนอีก2คนนะครับก็คะแนนเท่ากันเลยถือว่าสูสีมาก
เท่ากัน และคลิปนี้นะคะพวกเราก็มาปั้น Milkwalker ทั้งสองรูปแบบนะคะ ปั้นสนุกสนุกกันเนาะถ้าน้องคนไหนนะคะ ชอบให้พวกเรามาปั้นดินน้ำมันแข่งกันอย่างนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เยอะเลยนะคะ เพราะพี่ดิมดูทุกคลิปเลยนะ ถ้าคลิปไหนนะคะไลค์เยอะนี่แสดงว่าชอบพวกเราจะทำต่อนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Granny and Kids.